มากินน้ำแข็งใสดีกว่า เหนื่อยอ่อนเพลีย เอากับข้าวไปแช่ตู้เย็นหมดนะ เปิดประตูร้านเรียบร้อยแล้ว ได้เวลามานั่งชิวๆคุยกับคุณผู้ชม คุณตา อายุเจ็ดสิบเฉียงหมู กันจอมพลัง เอารถ เจ็ตสกีเอาเรือเจ็ตสกี ไปรับออกมาแล้วนะเก่งมากกันจอมพลัง สุดยอด กันจอมพลังอ่ะ ไปช่วยกับบุ๋มปนัดดาไปก่อน รัฐบาล รัฐบาลยังเฉยอยู่เลย เป็นโตตีจ้า แกหมดแรงแล้วเห็นปะ คนขับเลยต้องอุ้มแกขึ้นมานั่งอ่ะแกไม่แกไม่มีเรี่ยวแรงละ ไม่ได้นอนไม่ได้กินยี่สิบชั่วโมงอ่ะคิดดู อีสอสอพรรคประชาชนไปเยี่ยมประชาชนได้ยัง พรรคมึงอ่ะ ลงไปพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนได้ยัง ยังสู้กันจอมพลังไม่ได้สู้บุ๋มปนัดดาไม่ได้นะที่พวก นักการเมืองตอแหลทั้งหลาย งูนกว่าจะไปคือน้ำลดแล้วแหละค่อยไปไปไปทำกับข้าวโชว์ น้ำลดค่อยโผล่ไปไง เขาก็ไปทำกับข้าวโชว์ ทุเรศเนาะ หน่วยงานของรัฐ สู้เอกชนไม่ได้ นายกทำอะไรอยู่อุ๊งอิ๊งทำอะไรอยู่ อนุทินทำอะไรอยู่อนุทิน รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยสามคนว่าไง อีพรรคประชาชน มีแต่ตอแหล จะไปช่วย พวกพม่า คนไทยมันยังไม่มีปัญญาช่วยเลยอีพรรคประชาชนไอ้เท้ง อีครูแจงเนี่ยทำไมมึงไม่ไปช่วยคุณตาวัยเจ็ดสิบอีสัตว์อุ้ยเป็นห่วงเป็นใย ลูกของพวกพม่าหลบหนีเข้าเมืองแต่ไม่ได้เรียนหนังสือ ตั้งโรงเรียนมาร้องเพลงชาติพม่ามาปลุกระดมให้พวกมันมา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 ทรยศหักหลัง มายึดประเทศไทยไปแต่ว่าอีสัตว์กูเกลียดพรรคมึงมากเลยอีพรรคประชาชน ทำแต่ละเรื่อง มีจิตสำนึกของความเป็นคนไทยหรือเปล่า เนี่ยมันอย่างเงี้ยแม่สายอ่ะยังไม่เห็นเงาหัวพวกมึงเลยลงไปช่วยเขาเลย บุ๋มปนัดดาท้องหกเดือนยังลงไปเลย พวกมึงทำอะไรกันอยู่ มีแต่เก่งแต่ตอแหลในสภา คนไทยมึงยังไม่ลงไปช่วยเขาเลย ตอแหลจะเรียกร้องให้ไปช่วย พวกหลบหนีเข้าเมืองพวกพม่าทั้งๆที่มันมาแย่งคนไทยทำมาหากินมาแย่งสวัสดิการของคนไทย คนไทยเห็นไหมตาลุงลุงอายุเจ็ดสิบอ่ะยังไม่มีคนไปช่วยเลยพวกมึงยังไม่ไปช่วยเลยอีตอแหล เกลียดมากพรรคมึงอ่ะ เดี๋ยวหน่อยพรรคพวกมึงจะสูญพันธุ์ แล้วพวกมึงไม่ได้ไม่ลงมือช่วยประชาชนมีแต่ตอแหลในสภา เนี่ยเห็นไหมเหตุการณ์แบบนี้เราไม่เห็นเลยสสไปไหนหมดนักการเมืองไปไหนหมดข้าราชการที่มีหน้าที่ไปไหนหมดทหารไปไหนหมดหายหัวไปหมด จะโผล่มาก็ตอนที่น้ำลดแล้ว เขารู้แล้วไงลุงออกมาแล้วก็กันเอาเจ็ตสกีไปช่วยไงทีมงานของกันจอมพลังไง แล้วแม่งรัฐบาลทำอะไรอยู่อุ้งอิงทำอะไรอยู่อุ้งอิง อนุทินทำอะไรอยู่อนุทิน ทหารทำอะไรอยู่ทหาร อันนี้สมควรที่จะไปช่วยเขาอะ เดี๋ยวพอน้ำลดก็โน่นไปยืนทำกับข้าวอุ้งอิง อนุทินไปยืนทำกับข้าว มันไม่กล้าลงไปตอนนี้มันกลัวความปลอดภัยไง กลัวจมน้ำตายไง มันต้องรอให้น้ำลดมันถึงจะไป กลัวจมน้ำตายลูกมันยังเล็กอยู่ เห็นไหมประชาชนลำบากมาเนี่ยหนึ่งวันแล้วพวกมันยังไม่โผล่ จะโผล่ไปโน่นน่ะน้ำลดแล้วค่อยโผล่ไป ไปยืนผัดกับข้าว มันกลัวจมน้ำตาย วิ่งมีพรรคประชาชนยิ่งเหี้ยใหญ่ มันบอกว่า เราจะไม่มีการเอาอาหารข้าวปลาอาหารไปแจกเดี๋ยวจะเป็นหนี้บุญคุณกัน แต่เราจะลงไปอยู่เป็นเพื่อนท่านพ่อมึงตาย เขาไม่ต้องการมึงไปอยู่เป็นเพื่อนเขาต้องการความช่วยเหลือ น้ำท่วมจะเอาที่ไหนแดกอะขี้เยี่ยวยังไม่ได้เลยอะ อยู่บนหลังคา เกลียดมากพอมันพูดอย่างนี้เกลียดมันมากเลยเทง ไอ้พรรคเหี้ยเนี่ยมันดีแต่ตีฝีปากจริงๆ ทำแต่เรื่องไม่เป็นเรื่อง เนี่ยพอเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ย มันช่วยเหลืออะไรประชาชนไม่ได้เลยเพราะมันเก่งแต่ตีฝีปากรับแต่เงินบริจาค ไม่เคยคิดจะคืนให้กับประชาชน ตั้งพรรคใหม่นะ ได้เงินบริจาคไปตั้งหลายสิบล้านเนี่ย เกือบร้อยล้านเนี่ยคิดดูสิ คิดจะคืนให้ประชาชนไหม หรือจะแบบรับเงินบริจาคอย่างเดียว ฉันเกลียดพรรคมันมาก จริงๆฉันเกลียดพรรคมันมากเลย ยิ่งตอนนี้อีครูแจงพรรคมันบอกว่าจะเรียกร้อง ก็ตำรวจเพิ่งไปจับเพราะว่าพม่ามันมาตั้งโรงเรียนผิดกฎหมายที่นราธิวาสมีเด็กพม่า สองพันห้าร้อย คนเรียนเรียนในนั้นแล้วร้องเพลงชาติพม่า มันอยู่ในประเทศไทยอ่ะ แล้วพม่าก็รู้ชนกลุ่มน้อยกะเหรี่ยงอ่ะ มันยังรบกับรัฐบาลมันจะมันรบชนะเลยมันรบเก่งอ่ะ มันรบชนะรัฐบาลพม่า มันเข้าไปยึดประเทศพม่า คิดดูก็แล้วกันน่ะแล้วไทยมีมีทหารกับตำรวจแค่แสนหนึ่งล้านคน แต่พม่าตอนนี้บุกเข้ามาในไทยยี่สิบล้านคน แล้วมันแข็งข้อขึ้นมาเอามันไม่อยู่นะมันยึดประเทศไปเลยนะ จะบอกให้รู้ไว้นะ มันยึดประเทศไปเลยเนี่ย อีเฮียนี่ครูแจงนี่จะมาบอกเรียกร้อง มึงมาแหกตาดูมันแย่งคนไทยทำมาหากินมันทำผิดกฎหมายในบ้านเมือง ดัดจริตเตาแหล คนไทยอย่างเงี้ยลุงเขาอะน้ำท่วมอะอยู่บนหลังคาพวกมึงไม่ช่วยดูแลเขาหรือเปล่าอีพรรคประชาชน มึงคอยดูเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคมึงศูนย์พัน มึงอย่าหวังเลยว่าอุ้ยจะชนะเลือกตั้งพรรคเดียวศูนย์พัน กูบอกให้เลยว่าศูนย์พัน เพราะมึงไม่เคยคิดที่จะทำเพื่อประชาชน คิดแต่เรื่องบ้าๆบอๆ เพื่อคนไทยเคยคิดจะทำหรือเปล่า เนี่ยเพราะพระขอความช่วยเหลือด่วน สี่สิบชีวิตติดในวัดน้ำท่วมถึงคอแล้ว ว่าไง อุ๊งอิ๊งว่าไงอนุทินว่าไงทหารเรือทหารบกทหารอากาศ มึงจะช่วยเหลือประชาชนได้ไหม ว่าไงอีครูแจงที่มึงดัดจริตเรียกร้องเรื่องสิทธิมนุษยชนให้พวกต่างด้าวพวกแรงงานพม่าลูกมันมึงมาแหกตาดูเนี่ย คนไทยประชาชนน่ะ น้ำท่วมถึงคอพระขอความช่วยเหลือมึงไปช่วยเขาหรือยังอีพรรคประชาชน หดหัวแต่อยู่ในรูเก่งแต่เรื่องล้มเจ้า เก่งแต่เรื่องที่จะช่วยพวกแรงงานต่างด้าวอีสัตว์คนไทยยังไม่มีปัญญาช่วยเลย กูเกลียดพรรคมึงมากเลยตั้งแต่บอกว่าเราจะไม่แจกข้าวของเลยไปอยู่เคียงข้างอ่ะไหนอ่ะ ไม่เห็นพวกมึงเลยเห็นแต่ผมปนัดดาเห็นแต่กันจอมพลังเห็นแต่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ไทยแล้วก็กู้ภัยจิตอาสา นักการเมืองพวกมึงหายหัวไปไหนหมดทหารหายหัวไปไหนหมดไม่ลงมาช่วยเหลือ น้ำลดค่อยโผล่มา เนี่ยคุณผู้ชมดูเนี่ย เนี่ยสุกัญญาสว่างจิตเขาบอกแม่พูดถูกที่สุดตอนนี้พม่าเยอะ สุกัญญามันหนี การสงครามประเทศมันน่ะเข้ามาในไทยเราตอนนี้ยี่สิบล้านคนน่ะ รัฐบาลยังเฉยอ่ะแล้วอีพรรคประชาชนน่ะอีกูแจงอ่ะ อีดอกทองนี่อีเหี้ยนี่มันมาเรียกร้องวันนั้น อาทิตย์ก่อนตำรวจกับฝ่ายปกครองเขาไปจับโรงเรียนที่สุราษฎร์ธานีปิดเปิดโดยไม่ได้ขออนุญาตมีเด็กพม่าเรียนอยู่ สองพันห้าร้อย คนร้องเพลงชาติพม่า ดูสิ อีดอกนี่มาอีแจงอ่ะ พรรคประชาชนอ่ะมันบอกว่าก็ต้องให้ความดูแลอ้าวอีสัตว์ ถ้าประเทศไทยพวกมันยี่สิบล้านคนตอนนี้มันแข็งข้อขึ้นมามันยึดตำรวจทหารมีอยู่แสนคนน่ะไอ้หนึ่งล้านคนสู้พวกมันได้ไหม พม่ามันรบเก่งมากเลยกะเหรี่ยงอ่ะอยู่ชายแดนบ้านเราอ่ะมันรบกับรัฐบาลพม่ามิงออนไลน์มันชนะน่ะ มันชนะ คิดดูสิ แล้วคนไทยเราเนี่ย ยี่มันเข้ามาตอนนี้ยี่สิบล้านคน เฉพาะที่ที่ภูเก็ตรัสเซียยึดภูเก็ตไปแล้วหนึ่งล้านคนแล้วนี่คนจีนกับพม่ากับต่างด้าวทั้งหมดที่มายึดประเทศไทย แล้วคนไทยเป็นโรคหื่อของนอกอะ โรคหื่อของนอกตอนนี้มีอีต่างด้าวคนหนึ่งเนี่ยที่โอ้ยทุกรายการแย่งตัวมันน่ะ ก็อีกามินนั่นอีดอกทองนั่นก็คนหนึ่งแล้วเห็นไหม ช่วงนั้นน่ะโอ้ยทุกรายการหือเลยแย่งตัวมันใหญ่ กับไอ้แน็กชาลีอ่ะ โกยเงินเป็นร้อยล้านเลย มันยังไม่ได้สำนึกถึงบุญคุณคนไทยเลย เนี่ยคุณผู้ชมดูสิแล้วอีครูแจงอีดอกทองนี่อยู่พรรคประชาชนมันเรียกร้องบอกว่าต้องดูแลคนต่างด้าวอีสัตว์คนไทยมียังไม่มีปัญญาดูแลเลย โถอีสัตว์มึงไม่สมควรกินเงินเดือนภาษีของประชาชนนะคะ มึงเลวมากค่ะอีสัตว์ เนี่ยดูสิเนี่ยเนี่ยเนี่ย พระขอความช่วยเหลือด่วนสี่สิบชีวิตติดในวัดน้ำท่วมถึงคอแล้ว เออมึงไปช่วยเขาหรือยังอีพรรคประชาชนไอ้เท้ง อีกูแจงเพราะฉะนั้นถ้ามึงยังช่วยคนไทยไม่ได้มึงไม่ต้องเสือกมาตอแหลอีสัตว์ เงินที่จะไปช่วยพวกมันงบประมาณของแผ่นดินเงินของพวกกูที่เสียภาษีค่ะอีสัตว์ บรรพบุรุษของกูบูรพกษัตริย์ของพวกกูที่สร้างประเทศนี้มาตั้งแต่สมัยโบราณ อีสัตว์ พรรคมึงมันเหี้ยคิดแต่เรื่องเหี้ยๆล้มเจ้าอย่างนี้ช่วยเหลือแรงงานต่างด้าวอย่างนี้อีสัตว์เคยคิดทำอะไรที่เพื่อคนไทยเพื่อประชาชนคนไทยไหมอีสัตว์ เนี่ยเนี่ยคุณลุงเนี่ยแกหมดแรงแกขึ้นมาตรงเนี้ยแกลุกขึ้นนั่งตรงนี้ยังไม่ได้เลยแกเจ็ดสิบแม่หกสิบห้าแม่รู้คนแก่มันจะเป็นมีปัญหาข้อเข่าลุกไม่ขึ้น เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เออต้องอุ้มลุงขึ้นมานั่งตรงนี้แล้วเรือมันก็หันเฉต้องระมัดระวังเนี่ยแล้วลุงแกจับแกขึ้นไปนั่ง อุ้มแกขึ้นไปนั่ง แนนซี่บอกรัฐบาลอุ้งอิง รอเลิกก่อนจ้ะแม่ค่อยออกไปช่วยน้ำท่วมค่ะ เออ อุ้งอิงเอกที่ว่า เธอเลิกคือวันที่สิบสามเข้าทำเนียบวันนี้มึงไม่ต้องเถอเลิกมึงไปเลย มึงไปเลยอีอุ้งอิงนั่งเฮลิคอปเตอร์ไปเลยอีอุ้งอิงอย่ามาตอแหลมึงไม่ต้องมาเถอเลิกที่อะไรหรอก มึงเป็นนายกแล้วรอสิทธิ์ท่านโปรดเกล้าเรียบร้อยและถวายสัตย์ปฏิญาณเรียบร้อยแล้วอย่ามาตอแหล ลงไปเลย กลัวตายสิ กลัวตีนโดนน้ำมาสิ รอให้น้ำแห้งสบายสบายแล้วก็ค่อยเสด็จไป แล้วก็ไปผัดกับข้าวให้ดูหนึ่งนาทีให้เขาถ่ายรูปตอแหล